อิติปิโสภะคะวาอะระหังสามมาสามพุทโววิชาจารณะสามปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารธิสัทวาเทวมนุสานังพุทโภคะวาติอิติปิโสภะควาอะระ สัมมาสัมพุทโววิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตโรปุริสธรรมมาสาริสัทธาเทวมนุสานังพุทโภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโ